หนึ่งปี
ว้าย พร้อมผ่อนเลยผ่อนเอง
<laughs> นะคะ ก็ ก็จะมีขนมเป็นกระเช้าขนมจากทางโรงเรียนนะคะ
อ่ากระเช้าขนมนะครับ
แล้วก็ของรางวัลอีกอย่างหนึ่งแล้วก็ได้ใบประกาศจากทางโรงเรียน
ครับ
โดยที่ท่านอธิการของมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตเป็นคนเซ็นให้เลย
อ๋อเหรอฮะ
ใช่ค่ะ
โอ้งี้เป็นผมได้ผมเอาไปเปิดร้านเลยนะ
ค่ะที่สองก็ได
<laughs> ได้ไปประกาศทำน้ำพริก
้ เทเทมาที่สองก็ได้ใบประกาศกับขนมกระเช้าเล็กลงมาหน่อยค่ะ
นะเรา เปิดขายเลยครับ อ๋อฮะ
แล้วก็ท่านอื่นที่ไม่ได้รางวัลนะคะก็จะมีเป็นขนมเล็กๆจากทางโรงเรียนการอาหารนานาชาติสวนดุสิตให้กลับไปให้คิดถึงกัน
ครับ อืมนะฮะ โอ้ดีจังเลยนะครับ
ค่ะ
ทานแล้วติดใจก็ต้องไปซื้อนะครับอันนี้เป็นกลยุทธ์ทางการตลาด
อ๋อตรง ถูกค่ะเพราะตรงถุงขนมเราจะมีสติกเกอร์รายละเอียดโทรไปได้ค่ะ
<laughs> นะครับ นะครับรออีกนิดเดียวนะครับใกล้จะเสร็จเรียบร้อยแล้วทางด้านนี้คือใช้เวลาส่วนมากในการทะเลาะกันนะฮะก็ขัดแย้งกันเล็กน้อยทำถ้วยหายบ้างอะไรบ้างกุ้งเธอไว้ไหนพริกเธอไว้ตรงนี้เหรอแล้วมันหายไปไหนก็เลย
ค่ะ
<laughs> ยังยังไม่เสร็จดีสักเท่าไหร่
อ่า
อย่าเครียดน้องอย่าเครียด
ไม่เครียดไม่เครียด
ยิ้มยิ้มได้นะฮะโอ้
คนนี้เขาจะมีประณีตอะค่ะผักทุกอย่างเขาจะหั่น
ครับ อ๋อและมีการตกแต่งทำสวยงามนะครับแกะสลักผัก
แล้วก็เหมือน ใช่ค่ะ
นะ โอเคทีมที่สามนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอีกหนึ่งทีมนะฮะโอ้นี่ ไม่ใช่เฉพาะกุ้งนะครับไข่เค็มด้วย
ไข่เค็มด้วย
หั่นเป็นสี่ส่วนสองส่วนเอาไปตำอีกสองส่วนเอามาตกแต่งนะฮะ นี่ครับ
อ่า
สวยงามนะครับ
เอาละค่ะ
เรียบร้อยทั้งห้าทีมขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจด้วยครับ
อ่าค่ะเยี่ยมเสร็จแล
นี่นะฮะ
้ว
อันนี้มาร่วมสนุกกันได้สูตรไปได้วิธีการทำไปแล้วได้ลงมือทำเองด้วยและจะได้ของรางวัลไปอีกด้วยนะครับ
ค่ะ
นะครับ
ตื่นเต้น
เชิญเลยครับอาจารย์บิมครับดำเนินการต่อเลยครับ
ค่ะ ก็เดี๋ยวคณะกรรมการนะคะ
ครับจะเรียนเชิญคณะกรรมการนะครับขึ้นมาชิมเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อ่าแจกอาวุธให้คณะกรรมการด้วยนะครับ
เตรียมพร้อมแล้วค่ะวันนี้
ครับผมเรียนเชิญผู้ช่วยศาสตราจารย์นะครับพัชรินทร์ ดำรงกิตติกุลนะครับท่านผู้จัดการวิจัย สำนักสถาบันการศึกษานะครับของสกวนะครับแล้วก็เรียนเชิญ
ค่ะ อาจารย์พรดาราเขตทองคำค่ะ
อาจารย์พรดารานะครับ เขตทองคำจากราชภัฏสวนดุสิตด้วยมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตนะครับแล้วก็
ค่ะ ใช่ค่ะ
อาจารย์ บิวนะครับ
ใช่ค่ะเดิน
นำเลยครับนำชิมเลยครับผม
ได้ค่ะ
มีอุปกรณ์อะไรให้อาจารย์บ้างยังไงครับ
คุณโป้ ชิมด้วยไหมคะ
ได้ครับได้ครับเดี๋ยวตามไปชิมฮะ
ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้นะคะ
เอาขอโทษทีผมเชิญกรรมการมาแล้วชิมไปแล้ว present ด้วยนะครับขอทีมที่หนึ่งผมลืม present นะฮะอ่ะทีมที่หนึ่งครับ present น้ำพริกนิดหนึ่งครับ
คือของเราก็ไม่มีอะไรมากนะคะ เราเน้นรสชาติค่ะ
นี
เรามั่นใจว่ารสชาติเราเหนือค่ะ
่นะฮะ <laughs> เราเหนือ รสชาติเราไม่เหมือนใครรสชาติเราเหนือแน่นอนนะ <laughs> รสชาติอาจจะมาออกจะเหนือความคาดหมายนะ <laughs> คือคาดว่าอร่อย นะฮะออกมาอร่อยไม่อร่อยเดี๋ยวกรรมการจะชิมนะครับทีมที่สองครับเชิญครับ
ฮัลโหล
ครับน้ำพริกนี้
สวัสดีค่ะน้ำพริกนี่ก็ทำอย่างสุดฝีมือแล้วนะคะ ไม่ทราบว่าจะอร่อยแค่ไหน
ครับ
เพราะว่าไม่ได้ทำมานานค่ะ
นี่
ต้องขอขอตัวด้วยค่ะ
<laughs> อ่าถ่อมตัวไว้ก่อนนะ ออกตัวไว้ก่อนว่าไม่ได้ทำมานานนั้นนี่ <laughs> จะอร่อยหรือไม่อร่อยเนี่ยช่วยให้คะแนนเยอะๆด้วย <laughs> นะครับผมทีมที่สามครับ
สำหรับเรานะคะ ทีมสาวสามพรานค่ะ
สาวสามพราน
เออน้ำพริก น้ำพริกนี่เราไม่เคยทำเลยนะคะทำครั้งแรกในชีวิตค่ะ <laughs> แต่ของเราเออเราคาดหวังว่าของเราจะเป็นน้ำน้ำพริกตะแคงถ้วยนะคะ
อ้าว <laughs> ครั้งแรกในชีวิต
คือเออใช้ผักจิ้มจนต้องตะแคงถ้วยเช็ดก้นถ้วยเลยค่ะ
เอาใครเห็นด้วยปรบมือเป็นกำลังใจหน่อยได้นะครับ ก็เรียกว่าเป็นน้ำพริกตะแคงถ้วยกันเลยทีเดียวนะครับคือกินจนหยดสุดท้ายเอาผักกวาดถ้วยเอียงถ้วยคว่ำถ้วยเลียถ้วยอะไรประมาณอย่างนั้นเลย นะฮะโอเคครับน้ำพริกตะแคงถ้วยเลยนะครับทางด้านนี้ครับทีมที่สี่
ค่ะของเรา ตั้งชื่อว่าน้ำพริกฝึกหัดแล้วกันนะคะ
น้ำพริกฝึกหัดนะฮะคือถ้าไม่ผ่านโปรสามเดือนนี่ตกนะฮะออก
แต่ แต่เกิดขึ้นด้วยความใส่ใจอร่อยแน่นอนค่ะ
โอ้นะครับโอเคเลยครับปรบมือเป็นกำลังใจนะครับทีมที่สี่นะครับ อ่ะทีมที่ห้าขอขอพี่เลยพี่ present เลยเมื่อกี้เห็นพี่ทำหลักๆเลยเชิญเลยครับคุยให้ฟังหน่อย
ครับอันนี้ก็เน้นถึงผู้สูงวัยนะครับเพราะว่าเป็น
อ่า
น้ำพริกอันนี้เป็นสูตรของท่านหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชนะครับท่านไม่ทานเผ็ดจัดนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คงจะเหมาะ
ครับ อืม ครับ
สำหรับผู้สูงวัยครับ
คือไม่เน้นเรื่องเผ็ดมากนะครับ
ครับ
โอเคนะครับผมปรบมือเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ทีมที่ห้านะฮะกรรมการของเราก็เดินชิมมาเรื่อยๆแล้วนะครับ ผมว่าพอถึงทีมที่ห้าก็คง <laughs> แสบแสบแทนมาก ต้องแยกชิมด้วยนะครับมีน้ำน้ำตามด้วยนะครับ ดูจากดูจากหน้ากรรมการไม่ได้นะครับกรรมการเราค่อนข้างมีประสบการณ์ในการเก็บอาการนะครับ <laughs> จะมาเน้นดูที่สีหน้าไม่ได้นะครับเราไม่มีการบ่งบอก <laughs> ขอเก็บอาการไว้ก่อนนะครับ เรื่องปูดปาดว่ากันอีกทีหนึ่งอ๋อไม่ใช่ ความอร่อยนะครับว่ากันอีกทีหนึ่ง <coughs> เนี่ยฮะมีการปรึกษากันด้วยนะครับ commentator ของเราอันนี้ขาดนี่ไปนิดหรือเปล่าอันนี้ถ้าเพิ่มนี้อีกนิดจะอร่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นะฮะ เดี๋ยวเราประมูลเลยดีกว่านะครับแต่ละถ้วย <laughs> ใครสู้ราคาเท่าไหร่ นอกเหนือจากส่วนของมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตแล้วนะครับวันนี้ก็ยังมีอีก หลากหลายมหาวิทยาลัยราชภัฏนะครับที่มาร่วม เปิดออกบูธด้วยนะครับและให้ทุกท่านได้มีโอกาสได้ชิม เรียกว่าอาหารประจำในแต่ละภูมิภาคด้วยนะครับและอาหารบางชนิดก็ได้รับการวิจัยแล้วนะครับมีการวิจัยด้วยเพราะว่าการที่เราจะรับประทานอะไรไปแต่ละชนิดเนี่ยถ้ามันมีเรื่องราวของ มีเรื่องราวใส่เข้าไปในอาหารเนี่ยมันจะช่วยเพิ่ม มูลค่าของอาหารขึ้นไปอีกนะครับบางทีก็มีการต่อยอดมีการพัฒนาจากภูมิปัญญาเดิมนะครับอาจจะมาทำเป็นแพ็คใหม่อาจจะมา ทำวิธีสูญญากาศการถนอมอาหารอะไรต่างๆเนี่ยนะครับถือว่าได้ใช้งานวิจัยเนี่ยเอามาเป็นประโยชน์ในการเพิ่มมูลค่าแล้วก็ต่อยอดกับในภูมิปัญญาของแต่ละท้องถิ่นด้วยนะครับแวะดูได้เลยนะครับ ครับ เมื่อกี้เห็นนะครับว่าคือระหว่างทำนี้เราเน้น ความสะอาดนะครับดูแล้วทุกทีมผ่านนะฮะเรื่องของความสะอาดนี่ผ่านเรียบร้อยแน่นอนเลยนะครับ ชิมมาจนถึงทีมที่ห้าแล้วนะครับ อาจารย์เป็นยังไงครับ <laughs> อาจารย์ คุยต่อได้ไหมครับ นะ เดี๋ยวกรรมการก็จะปรึกษากันต่อนะครับรวบรวมเป็นคะแนนมีเจ้าหน้าที่อยู่ทางด้านล่างนะครับคอยรวบรวมคะแนนด้วย ครับผมขอบพระคุณ คณะกรรมการทั้งสามท่านปรบมือให้กับคณะกรรมการด้วยนะครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์พัชรินทร์ดำรงกิติคุณนะครับ ผู้จัดการวิจัยสถาบันการศึกษาอาจารย์พรดารานะครับเขตทองคำจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตนะครับแล้วก็อาจารย์เปรียบจิตซึ่งเป็นวิทยากรของเราในวันนี้ด้วยนะครับ เอาละครับตอนนี้เรามาฟังคอมเมนต์จากอาจารย์พรดารานะครับเขตทองคำมหาวิทยาลัยราชภัฏ สวนดุสิตนะครับ สอบถามหน่อยหลังจากที่ชิมแล้วเป็นยังไงบ้างนะฮะเมื่อกี้ฟังความรู้สึกของบางทีมไปแล้วเชิญเลยครับอาจารย์ครับด้านหน้าได้เลย
พูดพูดรวมๆแล้วกันนะคะ
ครับพูดโดยรวมๆครับ
ค่ะโดยรวมๆก็คือน้ำพริกนะคะก็คือบางกลุ่มเนี่ยจะแหลกไปนิดนึงนะคะทำให้พอแหลกปุ๊บเนี่ยน้ำมันก็จะแห้งนะคะ
ครับ
ก็เลยทำให้ ลักษณะไม่ถูกต้อง
อืม
นะคะแล้วก็บางกลุ่มก็
ฮะ
ยังเป็นชิ้นๆอยู่เลยอย่างนี้ก็
ยังเป็นชิ้นๆอยู่เลยตำหรือเปล่าเนี่ยนะฮะ
อ่ายังเป็นชิ้นๆยังเป็นชิ้นชิ้นใหญ่ด้วยนะคะก็เลยก็เลยทำให้ผิดลักษณะไปนิดนึงนะคะ
<laughs> ครับ ครับ
บางกลุ่มนะคะบางกลุ่ม หอมกะปิดีนะคะใช้ได้นะคะใช้ได้นะคะแล้วก็ส่วนรสชาติเนี่ยนะคะก็อย่าอย่าให้เผ็ดจนเกินไป
หอมมาก ครับ
นะคะก็ถือว่าจะกินได้เรื่อยๆนะคะส่วนเรื่องของการหั่นผักอะไรพวกนี้นะคะหั่นยังไงให้สูญเสียคุณค่าทางอาหารน้อยที่สุดเนี่ยใช้ได้นะคะ
สูญเสียคุณค่าทางอาหารนะครับ
ให้น้อยที่สุดก็คือให้ผิวสัมผัสมันโดนโดนอากาศให้น้อยที่สุดอะนะคะก็จะทำให้รักษาคุณค่าทางอาหารเอาไว้ได้ค่ะ
ครับ อืมนะฮะนี่ก็เป็นเคล็ดลับหนึ่งนะครับมานะครับ
เนี่ยค่ะ ค่ะ
มีเพิ่มเติมไหมครับอยากจะแนะนำอะไรไหมฮะสำหรับทั้งห้าทีม
ค่ะ แนะนำอะไรไหมเหรอคะ อ่าเรื่อง ส่วนใหญ่ก็จะจะไม่มีนะคะแต่ว่าเรื่องของการจัดตกแต่งเนี่ยปริมาณน้ำพริกต้องสมดุลกับปริมาณผักที่จัด
ครับ อ่าสมดุลกับผักที่ที่ตกแต่งลงไปด้วยนะครับ
นะคะ ค่ะ ใช่ค่ะ บางกลุ่มผักน้อยน้ำพริกเยอะอะไรเงี้ยนะคะก็พอทานผักเสร็จแล้วน้ำพริกจะกินกับอะไรต่ออะไรเงี้ยนะคะเหลือน้ำพริกเอาไว้นะคะก็ก็มีเท่านี้ค่ะ
ครับ อืมนะฮะ โอเค ครับผมขอบคุณมากครับอาจารย์พร